สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะส้มได้เม็ดบัวมาค่ะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าถึงสรรพคุณของเม็ดบัวให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะสำหรับประโยชน์และสรรพคุณของเม็ดบัวนะคะ ช่วยบำรุงเลือดให้ไหลเวียนในร่างกายได้สะดวก ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง บำรุงกำลัง ช่วยบำรุงอวัยวะต่างๆของร่างกาย ได้แก่ ม้าม หัวใจ ลำไส้ ไต เป็นต้น ช่วยให้นอนหลับได้ดีและสบายขึ้น ช่วยบำรุงสมอง ทำให้ระบบความจำดี ไม่เสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ หรือภาวะความจำเสื่อมค่ะ ช่วยลดระดับน้ำตาล และคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง ช่วยป้องกันภาวะน้ำอสุจิเคลื่อนได้ดี วิธีการนำเม็ดบัวมารับประทานนะคะ ให้นำเมล็ดบัวมาปรุงรวมกับเนื้อลำไยแห้ง จะทำให้กลายเป็นยาที่มีสรรพคุณมาก ให้นำเมล็ดบัวมาทำเป็นอาหารว่างหรืออาหารทั้งคาวและหวาน เช่น นำไปตุ๋นกับหัวใจหมู หรือทำเป็นเมล็ดบัวเชื่อม รวมทั้งนำไปทอดหรืออบคลุกกับเกลือรับประทานเป็นต้น ให้นำเมล็ดบัวมานึ่งให้สุก แล้วนำไปตากให้แห้ง พร้อมกับบดเป็นผงชงดื่ม จะช่วยป้องกันอาการท้องเสียได้ ให้นำชาที่ต้มจากดีบัวมาผสมกับเก๊กฮวยต้มดื่ม จะทำให้สายตาดีแก้ความดันโลหิตสูง สำหรับข้อห้ามในการรับประทานเมล็ดบัวนะคะ ผู้ที่มีอาการอาหารไม่ย่อยควรหลีกเลี่ยง ผู้ที่มีอาการท้องผูกไม่ขับถ่ายควรหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการนำเม็ดบัวไปปรุงอาหารในภาชนะที่เป็นเหล็ก เพราะจะทำให้เมล็ดบัวเป็นสีดำค่ะ สรรพคุณของเมล็ดบัวนะคะก็มีมากมายนะคะ วิธีการรับประทานง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือแกะแล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ มีประโยชน์นะคะสำหรับเม็ดบัวก็หาซื้อได้ง่ายนะคะสำหรับที่ส้มอยู่นะคะก็จะมีนาบัวนะคะ ซึ่งเกษตรกรก็จะพัฒนาจากนาข้าว ซึ่งทำแล้วไม่ได้กำไรนะคะ ก็หันมาปลูกบัว ก็ขายได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ เม็ดอ่อนก็จะมีความหวานนะคะ สำหรับเมล็ดที่แก่นะคะ จะมีไส้สีเขียวอยู่ด้านในก็จะมีรสขมนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยที่กดติดตามช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดนะคะ ส้มก็จะตามไปเป็นกำลังใจให้กับทุกบ้านทุกช่องเช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปกับเม็ดบัวอร่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ